อืมกวนตีนอะไอ้ไอ้มันกวนตีนแล้วอะดิมันดูออกแล้วอะดิ เฮ้ยผมรู้สวยจัดสวย ผมรู้ของอยู่ ผมอยู่หลังต้น ผมเป็น looter ในตำนาน
ใหญ่ไว้ตัวนี้ไม่ต้องสนใจ เอาไว้
อุ้ยเอ้ยเชี่ยตัวนี้เก้าแสนอะเห็นใช่ไหม
เฮ้ยตัวไหนอะ
เห็นกันใช่ไหมเนี่ยตรงผมเนี่ยกำลัง warp กลับเนี่ย
เฮ้ยเอาดิ
ผมเหยียบต่อนะมันขี่ม้าสามเองอะแต่เก้าแสนเลยอะ แม่ง
มาไหนมาไหนมา
คิงเมคสีขาวสีขาว
สีขาวสีขาว ได้อยู่ได้อยู่
อืมผมเหยียบอยู่โอ้ยบ้านเหรอไม่ใช่หรอกกูไม่เชื่ออ้าวโดน slow โดน slow แบบนี้กูก็ลงดิอ้าวโดน slow แบบนี้โดน slow แบบนี้โดน slow แบบนี้ ที่รักอืมเอาไปหนึ่งแผลสองแผลผมรีบเมาส์แล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยช่วยมาทางหน้าหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วย มันกดไอ้นี่มันกดเทเลียนมันกดเทเลียน
ช่วยมาทางหน้าหน่อย
ไปเข้ารถ
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
พี่ไปอยู่ไกลอยู่ไกลมันทำคอมแบทนี้มันทำคอมแบทนี้มันเข้าไม่ได้
อืม ผมรู้ผมรู้ผมรู้ให้มอนตีผมรู้ให้มอนตี อุ้ยเชี่ยไม่สับกู ชิบหายแล้วอุ้ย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 ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่เด่นอันเดเดน
ร้อยทาหน้าตาย
ออกครับ ขออนุญาตออก
ได้ โอ้ย หาพามันก่อนพามันอยู่นี่
แพ้มัน
ระวังมันแถบระวังมันแถบระวัง
ผมล้างผมล้างผมล้างหมดเลย
มาดิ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 
พี่มาอยู่พี่มาอยู่
ทำโดนนะ
มาจะตายแล้วน่ะ เฮ้ยบังใหม่บังใหม่
โอ้โหเฮียไม่มีไม่มีไม่มีใช้แล้วใช้แล้ว
พี่เด่นพี่เด่นโอ้โห
ตันพามันอยู่ตันพามันอยู่ สวยครับสวย
ตายสอง
สวย พามันหัวแช่ ไม่ไม่ไม่พี่เจนพี่เจนตาย ผมรู้สองสยองขวัญ รู้ต่อไอ้เหี้ยมา ผมเก็บของให้พี่เจน
ตายหมดใช่ไหมตายหมดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เกือบตายแล้วเมื่อกี้
เก็บเก็บเก็บ
ไม่ได้บ้านลืมบอกเลย
เก็บหน่อยเก็บหน่อย ไอ้เหี้ยผมไม่ได้คิวเลยเมื่อกี้
อุ้ยสองจุดห้าเอ็มอะไรเยอะแยะวะเนี่ยหมอนี่
สองล้านเลยเหรอมันฟาร์มอะไรมาวะ
เก็บ
สองล้านเลยเหรอ
รีบเก็บรีบไปรีบเก็บมันไปเอารถมารีบเก็บรีบไป
เนี่ยมันมีมาอีกคนนึง
ดูดิในบ้าน
ผมเจอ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 ล้านสาม ล้านสามล้านสาม
ชั้นสามได้อยู่ได้อยู่
เหยียบอยู่สีขาว
พี่ดักจบ
สีขาวสีขาวสีขาว
ไอ้ไอ้ดักกับพี่แล้ว
สู้กูหน่อยเพื่อนเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า
มียาพิษนะ ก็อันนี้นะ
เอาเปล่า เนี่ยกูเซตโซโล่ร้อยสีเขียวเจอนะ
โอเค
แม่งสีเขียวพระนี่ว่ะ
สีเขียว เขียวเลย
ตัวยาพิษตัวยาพิษ
อืมอะไรกันนะวะ
ลองอัพไปทีหนึ่งลองอัพไปทีหนึ่งสโลว์ครึ่งหลอดครึ่งหลอดตัวนี้
สวย
ตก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 เด็ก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 
กำลังป้า
เด็กด้านสามด้านสามด้านสาม
ลงมากำลังไป
อืมข้างหน้าไปได้ไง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 ตรงมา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 
สวัสดีครับ
ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
สวัสดีครับ อุ้ยมีหัวมีการกดสะท้งสะท้อน กดยาตัวใหญ่กูไม่กดจีใส่มึงหรอก
วินมันกลับอ่ะ เฮ้ยเรียบร้อยคอมแบท
เรียบร้อยครับผม เหมาะสมครับท่านตายหาแล้ว
กลับ เอ้า เอ้า ไม่พี่โอ้ยอย่างนั้นนะ